ไปเบิ่งนายพรานก่อนหมานบ่เนาะหาปลามื้อนี้เนาะ ดู สิได้กินแลงบ่มื้อนี้นะ ฮะ เป็นจังได๋ได้กินแลงบ่แล้วแลงอยู่บ่นี่ฮะ ย่านบ่แล้วแลงอยู่ โอ้ยเบิ่งทรงก็บ่คือแล้วนี่นะ ฮะได้บ่หมานอยู่บ่ <laughs> อ่า ยิมบานบ่มันก็ดู เอามากะครับมันก็ดู เด้ นี่ตกมองตกมอง ตกมองเอาปลาน้อยปลาใหญ่ถือก็เอาว่าซั่น ไหลมาเลย ไหลมาเลยจัดจานเลย อ่า คักรถ โอ้งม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  กวาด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  โอ้ เอามึงดู ยังไม่ได้ทอดได้แมลงนี่นะ ยังไม่ได้ทอดได้อ้าวไล่บาทนี่ หินใส่วางต้ม ต้มนั่นแหละ โยน โอ้ นี่วิธีการไล่ปลา ที่ไล่ปลาใส่มอง เอา โอ้ยหมดเลยหมดเลย เอา เออสนแม่ แหละอยู่แถวนี้แหละ อืมเลิกได้น้ำใสๆนี่นะ เออ เอาไล่ไปไล่ไป มันอยู่ในถ้ำมันแหละ วิธีการซอกปลา ซอกปลากินแลง อืม ซอกปลากินแลงเอ้า นี่ <laughs> ซอกปลาซอกปลา อ้า เอ้า อ้า คักคักคัก นี่เอาดูเอา ระวังแต่ก้อนหินถึงหัวกันนั่นแหละ เด้ โยน เออ อ่า เอามาดูบ้านนี่ ไล่ไปไล่ไป เป็นจังไดวะเนี่ยเอาดู เขามองบ่เขามองบ่ เขา เอ้ยเนาะ เด้เอาไล่เข้าไป นี่ เอาก็ดูมันจะมียักษ์ตัวบาดเนี่ยเอาหา หาหา หา เอาดูนี่หัวหน้าใหญ่คนเด้อเด้อหัวหน้าพานหัวหน้าพาน เด้เอาดูเอา เอาดูได้บ่มีบ่โอ้ โอ้ยเป็นตัวน้อยแท้ โอ้ยกำหัวเวนหางอ่ะนะ โอ้ย กำหัวเวนหางอ่ะเนี่ยเอา เอาเอา เอาต้อมกวดเลยเอาเอาออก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  มันทันเด้มันทันออกเด้ เด้เอา โอ้ โอ้ โอ้ยสิแล้วแรงอยู่มาแล้วนี่เหรอ อ่ะ มันก็สิแล้วแรงยอดอยู่วะ โอ้ เอาเอาเอากัดมาดิเอา โอ้ เดี๋ยวจะมาโทษว่าโอ้ยมองสันโพดมองตื้นมันจะไหวบ่ได้เด้นี่ อ่าเอา โอ้ นี่เอา ซอกหาเอาให้ได้ อืม อ่าเอา หากินแบบธรรมชาติบ้านเฮา เออเอาไหลออกมา ไหลออกมาไหลออกมาบัดนี้มาไหลออกมา อ่า โอ้ อ่าเดี๋ยวจะหน่อยจังสิไปเบิ่งว่าเพิ่นได้หลายเพิ่นได้พอแล้วแรงบ่แมลงนี่ ติดตามชมต่อไปเด้อ
สนับสนุนการเดินทางโดย